พี่เอกทำธุรกิจลูกชิ้นยืนกินสิคะพี่ก็เลยมีไอเดียชั่วๆขึ้นมา ครับอย่า โย
เฮ้ย
ไอ้แชมป์
ครับพี่
วันนี้พี่อ่านคอมเมนต์มาจากรอบที่แล้วที่เรากินร้านสไลเดอร์ผมกำไรแหลกรานทุกคนต้องขอบคุณมากนะที่แบบเราก็จะมีเงินต่อจากบ้านนะครับอยู่ต่อยาวๆต่อจากนี้ฮะหลายคอมเมนต์บอกว่าไงรู้ป่ะแชมป์พี่เอกทำธุรกิจลูกชิ้นยืนกินสิคะเพราะว่าตอนนี้มาแรงมากไอ้แชมป์
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็เลยมีไอเดียชั่วๆขึ้นมาต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่เสนอธุรกิจร้อยล้านมานะฮะผมบอกเลยว่าผมอ่านทุกเมนต์ฮะ อยากจะบอกว่าเราต้องให้มันยืนกินยากๆเลยแชมป์
พี่มีไอเดียเหรอพี่
ไม่มี เหมือนเดิมแชมป์ ไปคิดมาให้เจ๋งเหมือนเดิมกับสไลเดอร์
เอาพรุ่งนี้อีกแล้วเหรอ
เอาพรุ่งนี้
ครับพี่
เตรียมตัวให้เรียบร้อยขอให้ได้กำไรอีกเป็นแสนนะรอบนี้
ได้ครับ
พี่ขอแบบว่าเล่นกันไม่ผ่านขอโหดๆนะแชมป์
ได้ครับพี่กำไรล้วน
จัดมา มาธุรกิจร้านปลดหนี้กับลูกชิ้นยืนกินลิซ่าค่ะ มันนี่มันนี่เยอะ เฮ้ยแชมป์ลูกค้ามาแล้ว
ๆเฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าอะไรไม่ดูของแปลกเฉย
สนใจครับลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์มาเลยเนี่ยสนใจเปล่าสนใจเปล่า
ใจหน่อยก็ได้
มีรางวัล50,000 บาทสำหรับคนที่อยากเล่น
อ๋อ โอ้ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
วันนี้เล่นฟรีเหมือนเดิม
เชื่อ
เล่นฟรีเหมือนเดิม
ไม่เชื่อแล้ว
จริง
ว่าไงกติกาว่าไง
กติกานะครับ
ไม่อย่านะ
มีลูกชิ้นถืออย่างนี้บน surfboard นั้น กติกาไปดู
ตัดต่อแล้วไง
กติกาผู้เล่นจะต้องทำการเลือกจำนวนลูกชิ้นวางใส่จานกระดาษ แล้วไปยืนทรงตัวบน surfboard หากผู้เล่นทำการยืนทรงตัว โดยไม่ให้ลูกชิ้นหล่นภายใน1นาที จะได้รับเงินรางวัลลูกละ 1,000 บาท แต่ถ้าทำหล่นแม้แต่ลูกเดียว จะต้องเสียค่าเล่น 500 บาท
เป็นไง
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วทำไมเปียลิซ่าไปอยู่ตรงเอววะ
มันหลุดง่าย
แป๊บเดียวเองอะ
นี่แหละไว้นี่แหละนี่อยากเล่นยัง
ไม่มีตังค์
รอบที่แล้ว
สิ้นเดือน
เจ๊งเลยอะ
สิ้นเดือนแล้วอ่ะ
ทำไงดีวะ
เดือนแล้วอ่ะ
เอ๊ะทำยังไงดีนะ เอ๊ะก็ได้วะก็ได้วะไม่
นี่สโลแกนร้าน
ป้าเอกต้นตำรับลูกชิ้นยืนกินเจ้าเก่าเจ้าแรกเจ้าเดียวเจ้าเดิมน้ำจิ้มสูตรแสบดาบแสบตูด
ไหลเจ้าจังวะ
อะไรวะเบอร์โทรโทรไม่ติดโทรมาอีกก็ไม่ติดอยู่ดีพื้นที่โฆษณา
มาผมคนแรกเลย
ครับอย่าเพิ่งอย่าลืมนะว่าถ้าลงมาแล้วมันตกจะมีบทลงโทษนะดูนี่นี่คือน้ำจิ้มตัดต่อมาดูเอ้ยตากล้อง
โอ้ยใจร้อนนะเด็ก ใช่ตากล้องตัดต่ออยู่นี่
โอ้
โอ้ย
ประมาณนี้อันนี้คือของดีกุ้งเนื้อกุ้ง
เอ้ยกะปิ
เลย นี่ครับสำหรับคนที่แพ้นะครับต้องกินลูกชิ้นจิ้มอย่างนี้นะฮะ
มันไม่ละลายเลยนะพี่เสียเงินอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ใครจะเล่นก่อน
มาผมเอง
ไป
ตัวแทน
วางลูกชิ้นให้เขาดิ
เฮ้ยเหมือนเดิมนะพี่จ่ายให้แต่รางวัลหารสอง
ได้ไม่มีปัญหาพี่ว่าเท่าไหร่ดี
10ไปเลยปะ
ว้ายสองไหม พอก่อนลูก
ถ้ายืนได้นี่ลูกละพันนะแต่ถ้าตกคือจบนะ
หมดนี่ 12,000 บาทถ้วน
แต่ถ้าตกปุ๊บ500 บาทพร้อมน้ำจิ้มกะปิ
กะปิ
โอเคเชิญครับ
พี่เชื่อในตัวตาล
พี่ทำไมพี่เชื่ออย่างนั้นล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเนมาเนในทรงลิซ่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มยังตาล
เดี๋ยวก่อนเริ่มเขียวมาโยนหน่อยดิเชียร์ตาเร็ว ยืนกี่นาทียืนกี่นาที
1 นาทีจับเวลาเอามือถือมา
โยโยโย
1 2 3 1 นาที มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โย
ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว แต่ถ้าตกปุ๊บ500 บาทพร้อมน้ำจิ้มกะปิ โอ้500 500 500ครับเจม500แล้วนะไม้ตาล
นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่ลิซ่าซ่อ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่
แล้วเต้นได้เหมือน
ให้ตาลกินเป็นบทลงโทษ500ด้วยนะทั้งจ่ายตังค์ทั้งได้กินบุรีรัมย์อีก
อะไรนะ
เอาเลย
อร่อย
ไปแล้ว
อร่อย
อะไรตาล
มาช้าแต่มานะ
เฮ้ย
ความอร่อยเหรอความเผ็ด
เพิ่มน้ำจิ้มไหมลูก
พอ
เอาไหมเอาไหม
ก่อน
ร้านนี้แถมเหงื่อกลับบ้านแล้วดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย
หูเริ่มแดงเหงื่อเริ่มผุดทุกคน <laughs> อาการมันมาว่ะ
ยืนกินของจริงว่ะอาจารย์
อร่อยใช่ไหมเนี่ยกินใหญ่เลย
ถึงไหม
อย่าไปยอมเล่นใหม่
เอามา
หรือว่ายืนสองคนได้นะ
สองคนไม่ตานแต่พี่ช่วยเอาป่ะ
เอาเปล่าแต่ถ้าลงมาก็คือ1,000 บาทนะครับ
คนละ10 ลูกป่ะ
เอาดิไป
คนละหมื่น
คนละ10 ลูก
โอเค10 ลูกก็ 20,000 ร้านอื่นจะยืนกินธรรมดาครับแต่ร้านเราครับดังกว่าร้านอื่นนะคือยืนกินบนเซิร์ฟสเก็ตแถมยังได้เงินกลับบ้านนะทุกคนนะ
ไม่ยืนกินคือยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
มันจะอะไรยืนกินเฉยๆอันนี้ยืนบนเซิร์ฟไงสนุกสนุ
เดี๋ยวเขาดู เยอะดิเยอะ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 
พี่หันมาทางนี้ไหมผมหันไปทางนู้นขึ้นไงพี่หันมา
เขามีแผนลูกทีมผมเขาไม่ธรรมดาว่ะ
ขอลองขึ้นหันหน้าดิ
กอดกันได้ปะ
ท่าไม่มันสวย
งอจานเหรอเอ้ยงอจานเขางอจาน
ไม่พี่จับตู
เฮ้ยโกงมะเนี่ย
โอ้ยนิดเดียวเอง
พี่ไม่บอกกดอะ
ให้ก็ได้ให้ก็ได้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับเริ่มเลย1,000 1,000 1,100 money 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 ทุกคนครับรอบนี้ได้1,500นะมีใครแน่จริงเอาขึ้นมาอีกดิครับเฮ้ยอย่าเพิ่งมานี่ก่อน
ไม่ยุ่งผักกูปะไม่
เน้น
ร้านไม่ยุ่งผักกูปะไม่
ยืนกินลูกชิ้นยืนกินแล้ว
โอ๊กรักน้องป่ะ
ไม่รัก หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาแก่กล้าขึ้นเว้ยเขา level up พานุเดี๋ยวคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าของคุณเล่นแล้วมีคนเล่นได้เพราะว่าผมลองสองรอบแล้วมันไม่ได้หล่นมาทุกรอบเลยพี่
แชมป์ช่วยดูดิ ไปแชมป์
ลองใส่แชมป์ได้จริงหรือเปล่า
ได้
1 นาทีห้ามล่วงด้วยนะ
ได้
จริงเหรอวะ
ไม่ได้หรอก เหม็น
1 นาทีพานุจับเวลาสิ
1 นาทีเดี๋ยวจับเองเดี๋ยวจับเอง
เฮ้ย
จับเลยจับเลย
เดี๋ยวมันไม่ตรง3 2ไป
อะไรเบาอะไรเบาเฮ้ย
เนี่ยกระดาษเนี่ยเบามากเลย
โอ้ยมันนิ่งจังอ่ะ
ไอ้แชมป์มือมันนิ่ง
ไม่ได้ไงวะ
เนี่ยเรามือนิ่งๆแล้วการทรงตัวเราอยู่อย่างนี้
เหลืออีก20 วิ
ทำไมไม่ล่วงเลยวะพี่ทีม
5 4 3 2 1
เอาวะเป็นไงคุณทัพทีมแชมป์มานี่เดี๋ยวพี่มารับเอง
มาเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย
ไม่ได้เราช่วยเองอันนี้มันตกที่มือแชมป์แล้วเอาไปทิ้ง
ไปบอสคนต่อไป
ผมเหรอ
คุณหายสบประมาทผมได้แล้วนะได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไอ้แชมป์ยังทำได้เลยพวกเราทำไม่ได้เอง
ทำเป็นกล้วยพี่ทีมทำกล้วยแล้วว่ะ
คิดว่ามองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอก เริ่มเลยเริ่มเลย1 นาทีเริ่มจับเวลาเลยจับเวลาเริ่มเลย ทุกคนพานุยังไม่รู้พานุยังไม่รู้
อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเริ่มแล้วอะไรเริ่มแล้ว กินยืนกินน่ะมานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้ย ยกยกยก
ตกแล้ว
2,000แล้วว่ะลอง
มาพี่ผมเอง
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปด้วยดิเดี๋ยวช่วย
เฮ้ย
เอามาดิ
เฮ้ย
3 คนไปเลย
เอากี่ลูก20 ลูกจานเดียว 20 ลูก
โอ้ยของจริงของจริง
ถ้วยเดียวแต่เห็นตาลบอกตาลจะกินคนเดียวนี่
ใช่ตันพูดเอามาลูกหนึ่ง
โอ้ยนี่
พร้อมยัง
ยังไม่เริ่มเลยเล็กยังไม่เริ่มเลย
เอานะ1 2 3เริ่มครับกดเริ่มแล้ว โยโยโย
เฮ้ย
1,500 1,500
เฮ้ยเทคนิคใหม่ว่ะเทคนิคใหม่
อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้ เอาแล้วนี่ขึ้นมานี่
ไอ้เกมมันโกง
ไม่ได้โกง
โอ้ยโกงไปเปิดรูหน่อยโอเคพร้อมแล้วจับเวลาเริ่มครับ
ไปอีกได้อีกไปนึกกี้ไปนึกกี้เยอะเยอะเยอะ
ลง ลง
กินไปไว้ลูกกิน อะไรนะแรงอีกเหรอ
แรงอีกแรงอีก มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมอยากเล่นอีกไหมครับ
มาลงมา
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
กี่ลูกก็ไม่รอดเอาลูกเดียว
เอาลูกเดียวจริงเหรอ
สองก็เลยอ่ะ
2,000 เองนะ
สาม
ตอนนี้ 3,500 แล้วนะเมื่อกี้กิน 3,500 แล้วนะ
สี่เอาห้า
โอเค
ห้าลูกมา
เอาเลยเริ่มเลยครับจับเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะ
ได้ตังค์แน่ได้ตังค์แน่เก็บไปเก็บไป
โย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 
สวยสวย
พี่ครับพี่ เล่นเงินถึงแล้วเว้ยเฮ้ยพวกเราหยุดก่อนเมื่อกี้ที่เล่นกันเลยไม่มีใครกินเลยมานี่ครับพี่ พวกคุณโกงผมเลยคุณไม่กินได้ไงพวกคุณเสียตังค์คุณต้องได้กินดิ
เดี๋ยวอยากกินไส้กรอก
อ่ะโอเคได้
โอ้ย เฮ้ยมาดู
อ้าวจะได้ต้องเล่นอีก
มาเล่นด้วยเมื่อกี้
บอกป้านะว่าได้กินถึงบุรีรัมย์แล้วเนี่ยโอเคเปล่าอันบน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 กินอู้ย พวกคุณคิดว่าลูกทีมผมกินไม่ได้เหรอดูนี่
ไปชี้พงให้กระรอก
แชมป์กินให้ดูดิ
เรามาด้วยกันนะพี่
กินให้เขาดูเดี๋ยวเขาหาว่าเราป๊อตเดี๋ยวพี่กินดูก่อน
ป๊อตใช่ไหม นี่ของจริง
มาเรา เป็นไงบอกเลยว่าวันนี้ผมรวยครับมันนี่ลิซ่าฮูอะไรเบอร์เดฮูอะไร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  อาบีดาบีดาบีฮูไอชีดี
กางเกงรั่ว
อ้าวเหรอ แป๊บนึงมีอะไรมาให้ง่ายๆจาก1 นาทีเหลือ30 วิ
เฮ้ย
30 วิแต่ถ้าล่วงปุ๊บใช่ป่ะจาก500เป็น1,000เอาเปล่าแต่30 วิ
30 วิเมื่อกี้พอยืนได้อยู่นะ เอาดิ เอาดิ เอาแล้วไง
ถ้าไม่ตกเลยได้50,000 บาท
เฮ้ยค่ะ
พี่ครับขอหนักๆเลยหนักๆเลยขอแบบติ้วทุกอันเลยพี่ เอาเลยเต็มที่เต็มที่30 วินะ
ไปเลยครับพี่
30 วิพร้อมไป
เฮ้ยแป๊บนึงต้องจับมือหนึ่งนะไม่ใช่จับสองมืออีกมือหนึ่งถือใช่ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
จับเวลาไป
ร่วง
เฮ้ยมือขึ้นเดี๋ยวมือขึ้นอย่ามือจับอย่า ชูไว้
เฮ้ยกี่วิแล้วกี่วิแล้วโอ๊ย กี่วิแล้ว
ผมบอกแล้วไอ้บีเบดา ไอ้จีดา
แป้งโชว์ประสิทธิภาพให้เขาเห็นหน่อยสิ
ได้
ไป10 ลูก
10 ลูกเท่าไหร่ผมก็ให้50,000นะครับทำไม่ได้เถอะ
เฮ้ย 50 ลูกเพิ่มอีกนิดนึงดี
ให้เลย100,000 100,000
เฮ้ย 30 วิ 100,000 เดี๋ยวนี้
ไม่มีทางทำได้หรอก
ถ้าเขาทำได้อ่ะ
พี่ว่าไม่
โอเคไม่ก็ไม่
พี่ไปบอกเขาหลังบ้านแล้วว่าเอาโหสุด ครับพร้อมแล้วเอาเลยครับแรงๆ นี่แหละเก่งสุดของคุณนะทีมนี่แหละเก่งสุด
แชมป์ถ้าแชมป์เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งพี่เงินรางวัล100,000
อะไรพี่
แอปคิดดีๆ
นะเว้ย 100,000อะพี่ให้แชมป์เลย 30,000 นะ
100,000นะเว้ย
100,000นะเว้ย
แชมป์ตอบเขาไปสิ
30,000ไม่หารนะเว้ย
เอาไม่อยู่
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เขาให้เท่าไหร่
ให้ผม2,000
2,000
ใช่
พี่ให้ 30,000
ไม่เอาผมมาอยู่ 2,000
พี่ให้ 40,000
จะอยู่ 2,000
พี่ให้ 50,000
ผมก็จะอยู่ 2,000
ให้ 60,000
ไป
บอกไปอยู่เท่าไหร่
อยู่ 2,000
เห็นไหม
ว่าแชมป์อ่ะคิดบ้างก็ได้แบบใช้สมองคิดนิดนึงก็ได้
อย่าไปคิดอยู่กับกู
แชมป์ต้องใช้ซิลิบัมแชมป์อะทำอะไรสักอย่างกับความคิดเนี้ย
อย่าไปคิดตอนนี้ทั้งหมด 20,000 บาทแล้วนะ
นี่ 10 ลูกเหมือนเดิม
เอาดิเดี๋ยวพี่ไป
พร้อมยังพี่ไป
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 โอ้
เป็นไงคุณทับทิมไปเล่นต่อไหมถ้าไม่เล่นต่อก็เอามาเอาไหมล่ะนั่งกันเลย4 คนให้เลย300,000เล่นเบ้า
โอ้ยไม่เล่นโอ้ยไม่เล่นแล้ว
แต่ต้องเสียครั้งละแสนเอาเบ้า
เฮ้ยเอาต่อดิพี่เอาต่ออะไรแป้งเราไม่เคยเล่นได้เลย
ไปแล้วตังค์ก่อนเท่าไหร่
20,000
โอนมานะครับโอนเลยครับโอนให้คนดูเห็นอีกแล้วครับโอนครับ
22,000นี่ป่ะ 22,000
ไหน
เนาะถูกแล้วเนาะ
2,000 หัวทีม
นี่ไง 22,000 22
อย่าโกงคุณโกงผม
โอนแล้ว
เหมาร้านเลยไหมพี่
ให้หมดเลยไปกินเลยถือว่าให้ถือว่าเหมาร้าน
22,000ได้กินลูกชิ้นทุกคนก็ยังดีวะ
แชมป์ วันนี้ได้ 22,000 เว้ยเช่ามาอะไร
หมื่นกว่าพี่
ก็ได้ประมาณ 6-7 พันก็ยังดีใจหลังไม่ต้องเพิ่มแรงกว่านี้เว้ยเพราะเราเล่นใหญ่ต้องลดต้นทุนไว้ป่ะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องจ่ายอะไรเราหนีเดียวจะไม่อยู่พี่ไม่จ่ายตังค์ว่ะกูบอกมอเตอร์ไซค์มาใช่ป่ะ ขี่กันพี่ เท่ากับผมได้ 22,000 แบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
เราได้กำลังศึกษาวิชาปิ้งลูกชิ้นเพิ่ม
พี่เอกไปแล้วเหรอพี่
เอกไปไหน
ด้านไหนพี่เอกกับแชมป์อะ
อยู่ในบ้านเหรอไม่เห็นอยู่ในบ้านเหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเมื่อกี้
พี่เอกให้เฟิร์นไปถ่าย พี่เอกบ๊ายบาย
ออกไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เขามาบอกว่ายังไม่ได้จ่ายค่าเครื่องอันนี้เลยเครื่องเล่น
เขาเช่าเหรอ
หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาท
ใช่ เขาบอกว่ารบกวนด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะเก็บไปแล้ว
เอาโทรตามมันดิ
เฮ้ยพวกนี้มันไปหมดเลยพี่
เดี๋ยวไปไหนตามเอกสิ ฮาโนะ
เอาติดแล้ว
อยู่ไหน
นี่เลยอยู่ข้างนอกสัญญา
ฮาโนะยังไม่จ่ายค่าเช่าเลยมาจ่ายค่าเช่าก่อน ค่าเช่า
อ้าว ฟังไปแล้ว
ฝากด้วยนะแป้ง เอ้าทิ้งหนูไว้ทำไม